ตูมก็สวยครับดอกตูมก็สวย ดอกตูมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม สวยข้างในสี เหลือง นอกขาวอมชมพู ครับ ดอกไม้สวยๆมาฝากครับ สวยข้างในสี เหลือง นอกขาวอมชมพู ครับ ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมดอกไม้สวยๆมาฝาก ตูมก็สวยครับดอกตูมก็สวย ดอกตูมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม ครับช่อสวย ดอกตูมมันครับสวย สวยครับสวยสวยงามทีเดียว สวยงามทีเดียวครับสวยงามทีเดียว สวยครับสวยสวยงามทีเดียว ครับช่อสวย ดอกตูมมันครับสวย ดอกตูมมันครับยังไม่ออกช่อกำลังจะออกช่อ สวยงามทีเดียวครับสวยงามทีเดียว ครับช่อสวย ดอกตูมมันครับสวย สวยงามทีเดียวครับสวยงามทีเดียว ออกช่อแล้วนะ สวยๆมากเลย กำลังจะออกช่อนะครับ มากเลย กำลังจะออกช่อนะครับ ดอกอะไรไม่รู้ครับ ภาษาไทยนะ รู้แต่ภาษาอีสาน สวยครับสวยสวยงามทีเดียว หลายช่อเลยครับผม น่าจะเป็นสีเหลืองครับ ตูมก็สวยครับดอกตูมก็สวย ดอกตูมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม ดอกตูมครับยังไม่ออกช่อกำลังจะออกช่อ ดูนะครับ ดอกไม้สวยๆมาฝากครับ สวยมากเลย กำลังจะออกช่อนะครับ สวยครับสวยสวยงามทีเดียว สวยครับสวยสวยงามทีเดียวดูนะครับ ครับผม เดินแล้ว ขาวอมชมพูข้างในจะเป็นสีเหลืองครับผม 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 สวยมากเลย ครับกำลังจะออกช่อนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมดอกไม้สวยๆมาฝาก ดูนะครับ ดอกไม้สวยๆมาฝากครับ ดอกอะไรไม่รู้ครับ ภาษาไทยนะ รู้แต่ภาษาอีสาน ดอกอะไรไม่รู้ครับ ภาษาไทยนะ รู้แต่ภาษาอีสาน สวยครับสวยสวยงามทีเดียว ออกช่อแล้วนะ สวยๆ ขาวอมชมพูข้างในจะเป็นสีเหลืองครับผม ตูมก็สวยครับดอกตูมก็สวย ดอกตูมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม ดูนะครับ สวยข้างในสี เหลือง ข้างนอกขาวอมชมพู ครับ ครับผม เดินแล้ว ออกช่อแล้วนะ สวยๆ ดอกอะไรไม่รู้ครับ ภาษาไทยนะ รู้แต่ภาษาอีสาน ครับผม เดินแล้ว ออกช่อแล้วนะ สวยๆ หลายช่อเลยครับผม น่าจะเป็นสีเหลืองครับ สวยมากเลย ครับกำลังจะออกช่อนะครับ สวยครับสวยสวยงามทีเดียวดูนะครับ